เลขซองล่างนั่นว่างั้นเพิ่นให้มานั่นบ่ได้เพิ่นบ่บอกซื่อๆเพิ่นได้100ใบ
100 ใบ
วิ่ง วิ่ง7กับ3ล่าง
ครับผม
บาดนี้เพิ่นไปซื้อได้100ใบ
100ใบ
บาดนี้โยมผู้บอกมาให้ประสานงานกับปู่ได้20ใบ
ปาด
บาดนี้เพิ่นถือ6วิ่งวิ่งหยังก็3หน่วยบน
ครับผมปู
ได้6ล้านจักสิลงทุนเท่าไหร่ปู่ก็บ่ให้จักว่าปิ้งวิ่งปักหลักนะว่าได้หลายก็
ครับผม ครับผมปู
นั่นละเพิ่นได้100ใบ73นั่น
73 100ใบ
100ใบ
ปาดครับผม
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าได้มาปูซอกล่าง วิ่ง5กับ
ครับผมปู
1 ประกบคู่มามีคู่เดียว
ครับผม
คือว่าหันวิ่ง7กับ3ไปน้ำกันลองซอง
ครับ
มานี่วิ่ง1กับ 5นี่
ครับ
มีเท่านี้เพิ่นให้มา
1 กับ 5เลข2ล่างครับผมเนาะเม็ดเดียวครับผม
มีเท่านี้
1551ครับผม
มานี่10บน10บนมันท่าน ยังรอดใส่หน่วยบนแต่ว่าอยู่ในนี่ในล็อกนี่ว่าหันมันเข่าว่า73วันพฤหัส73
นี่ปู73ปู
ออกวันเสาร์บ่บัด
วันเสาร์ครับ
นี่ได้เห็นบ่
15ที่ปู
15คัน 51พันว่ามีบัด
ครับ ครับ
73มี37เด้อบัด
37มีครับปู
นี่37ก็มี
ครับผม
73มีออก73วันนี้เป็นไรมาก วิ่งล่าง1กับ5 วิ่งซอกล่าง
วิ่งล่าง1กับ 5วิ่งซ่องล่างครับผม
ประกบคู่มา1กับ
1กับ 5
5 ประกบคู่มามีเท่านี้
เม็ดเดียวครับผม
15 51
1551ครับผมเนาะ
10บน
ครับผม เลข2ล่างจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะ ให้มาเม็ดเดียวครับผม 1551ครับผม
4 6 8ล่อลักหน่วยเพิ่นนะ
เพิ่นถือ 73ครับผมเนาะ ครับผมปู
ล่อลักหน่วยเพิ่นนี่ได้ลัก10บน3ตัวล่อเลขลักหน่วยมาใส่เลย
ครับผมปู
มีเท่านี้
เพิ่นถือ73ที่ปู
เพิ่นซื้อ 73 100ใบลอตเตอรี่นั่นล่ะ
100ใบเตี้ย ปาดตั้ง100ใบ
100ใบมันก็เป็นเงินเท่าไรบัดนี้โยมอีกผู้หนึง ที่คุยกันกับปู่นั่นประสานงานให้
ครับผม
ประสานงานกับเพิ่น เพิ่นได้20ใบ
ปาด20ใบ
73ตัวเดียว
ครับผมปู
งวดนี้นั่น นี่ มันมีเท่านี้
5115เม็ดเดียวครับผมเนาะ
15 51ตัวเดียว
ครับผมปู
ว่าหันนี่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมีแต่บอกว่าเลขหลักหน่วยบน3เด้อ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเอาเลขวิ่งล่างมา7กับ
ครับ
3มันถัดไปน้ำกันเพิ่นก็เลยไปซื้อ73ล่าง
ครับ
ได้100ใบ
100 ใบครับผม
มานี่ เลขปักหลัก3นั่นได้6ล้าน
ปาด
หน่วยบน 3 บัดนี้
6 ล้าน หน่วยบน 3
ก่อนเลขออกมือหนึงเพิ่นจะให้มาเลขหลักหน่วยบนอันนี้หลัก10บน
หลักสิบบน
ล้อเลขหลักหน่วยมาใส่อย่างเดียวเลข3คู่เท่านั้นหน่วยบน
หลักสิบบน 4 6 8 ครับผม
หลัก10 บน ที่ให้ไปของพหัสให้ไปนั่นคือยกเลิกแล้วเพราะว่าเลขเพิ่นมาตัวนี้
ครับผมปู ครับ
บ้านนี้เลขปู่ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ตัว เลขปู่ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ตัว เลขอันนี้มัน อัน652นี่
ครับผมปู
ได้ 7ได้1อันนี้มันไปบนไปล่าง
ครับผม
มันไป7ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
บานนี้ก็8 7 3ได้0ได้5อันนี้ก็ไปบนไปล่าง
873 ครับผม
แล้วเลขเพิ่นให้มานั่นวิ่ง5นั่นเด่น5อันนี้7บวก2เป็น9 9ว่ามีบน
ครับ
บานนี้7บวก3เป็น10ว่ามี0 เหลือ5ตัวเดียวที่ไปบนไปล่างนี่
ครับ 5ตัวเดียวครับ
อาจจะไปล่างก็ได้เพราะว่าเลขมันมาวิ่ง5กับ1ล่างนี่ให้มาคู่เดียวนี่
ครับผมปู คู่เดียวเรียกติปู
เลขซอกล่างนะ
เลข2ล่างครับผมเนาะ
มันเอาซอกล่างมาก่อน
ครับผมปู
ซอกบนได้ก้อนออกมือหนึ่ง
ครับ
ก้อนออกมือหนึ่ง นี่
อันนี้หลัก10บนที่ปูเนี่ย
10 บนได้มาละ10บน
หลัก10บนได้มาแล้วครับผม4 6 8 ครับ
ว่าหัน 10 บนก็มี4 6 7 8ที่ให้พหัสไปหันไปเบิ้งหัน4
ครับผมปู ครับ
6 7 8มันเข้า73 บัดนี้หลัก10บน4
ครับผม
6 8 ล่อเล่รับหน่วยมาใส่
4 6 8ครับ
ตัวเดียว
ครับผมปู หลักหน่วยมาใส่ครับผมเนาะปูว่าครับผม เลขลูกสาวปู่38มาด่วนๆครับผมจากกทม ลูกสาว ปู่38 0 กับ 1ครับ ทำง่ายๆครับผมเนาะเอาหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างครับผมก็ได้0 7บวก3ครับผมเนาะ นี่3บวก7ก็ได้0ครับนับไป1แต้มก็ได้0กับ1ครับ ลูกสาวปู38ครับผมเนาะ สูตรนี้ทำง่ายนิดเดียวครับแต่ว่าเข้าดีมากครับผมเนาะ เอาหลัก นี่ครับผมงวดนี้ได้0กับ1เด้อ ของลูกสาวปูครับผมเนาะ สูตรนี้ FC ทางช่องคงรู้กันครับผมเนาะ <coughs> นี่ครับงวดที่แล้วครับผมเนาะ73บน73ล่างเอาหลัก10บนไม่ใช่เอาหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างอย่างนี้นะ ได้0กับ1
นี่เด้
ใส่ปู
มันเบิดบางเขียนแล้วปูเลยมาตัว
อ๋อ ครับผมมาครบบนครับผมเนาะ มาครบบน5 8 1 2 7 6 0ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะ
เขียนแบบ
มาครบบนครับ แม่นๆครับผมเนาะ7ตัวมา3ตัวครับ งวดนี้ เลขไม่น่าลงทุนบนก็มี934ครับ934เพราะว่าไม่มีเนี่ย7ตัวนี้ครับ แล้วปูเอาดับคู่แล้วปูเลยปูวันนี้
ปูมัก281 218เนี่ย
เดี๋ยว
21 217
บน
218นี่แหละ
ฮะ217 218
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวบทนะ
ล่างปูบนเนี่ย
ล่างก็70 90เท่านั้น ก็โตน่ะ
70 90ดิปู
น่ะไม่ใช่
อ๋อครับผม70 90ครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วปู สองเป็นหลักร้อยปะปูนี่โอ้
สองปูมักสอง
สองเป็นหลักร้อยครับผมเนาะ217 218ครับผม เขียน217 2เทือ นี่ครับผมเนาะ ตามนี้เลยเด้อ FC ทางช่องเด้อ นี่ครับผมเนาะ ปูถามเนี่ย มันใจตัวนี้ปูนี่สองตัวนี่ มันใจแห้งบ่
ปูมัก
งวดที่แล้วปูว่ามันใจเก็ตแห้งแห้งมาปูว่าครับผม ปูว่าครับผมเนาะงวดที่แล้วครับมั่นใจ7ครับผมมาล้านเปอร์เซ็นต์ปูว่าครับผมงวดที่แล้วเนี่ย
ปูก็ว่าหนึ่งที่ป้าบนนะ
แม่นบ่ปูหนึ่งมาบน
แต่ว่าร่องใบน้ำเพื่อกันนะว่าศูนย์
ศูนย์มาลางบ่ปูเด้
ทั้งบนทั้งล่างแน่เมื่อศูนย์กันมี
ครับผมปู
แต่ว่าปูแห่งมันใจแห้งแม่นหนึ่งเด้อบน
หนึ่งเดปูบน
หนึ่งบนเด้อ
นี่ครับผมเพราะว่าปูให้17 18บนครับผมเนาะให้70 90ลางครับผมนี่ครับ
ส่วน
งวดนี้วันที่1 เมษายนครับผม ให้ FC ทางช่องผมเนาะรีบไปจับจองลอตเตอรี่ครับผม แล้วก็หา เข้ารถกลับบ้านครับผมเนาะสงกรานต์ครับผม
เริ่มเริ่มตัวว่ามีคะแนนเรื่องว่าเสียปูบ่มาอีดี
อันได้ปู
ปูแห้งบ่เขียนมาปูเขียนปูบัดนี้ปูเล่นมาเขียนเบิ่งมันบ่มาจะเขียนอะไร
อันได้ว่ามา
ปูเขียนสามตัวมาหันละ
อ๋อ 934เลยปู
บ่มา นั่นแล้ว ปูไล่เบิ่งมันบ่มาจักเทียอีหลี
ครับ934ปูวาครับผมเนาะ
นั่นแหละบ่มาจักเทียเด้อ
ดับบนครับดับ 3ตัวเลย
บ่มีเด้อ บ่มี
เพราะว่าทุกสำนักครับผมเนาะให้เก้าครับผมแต่ว่าปู
นั่นแหละบ่มาปู
38ให้ดับเก้าบนครับผม
บ่มีเด้อ
เอาครับผมลองเบงครับผมเนาะ เพราะว่า ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนครับผม เพราะว่ากองสลากครับผมเนาะ เพิ่นเอาลูกบอลเขาครบอยู่ครับผม <laughs> นี่ครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับผมนี่ครับ
2 วิ่งที่2
งวดที่แล้ว เม็ดเดียวครับวิ่ง7ล่าง73เข้าตรงๆครับ นี่ครับ
มีแค่นี้ข้างบนแต่3ตัวนี้มันจะมี ค่อนข้างที่จะนั่นหน่อยมี ให้เลือกสลากก็คือนี่คือตัวตรงๆ582
582ครับ
แล้วก็682
682ครับ
แล้วก็4 4นี่สำคัญ
ครับ
เพราะว่าเดือน4 4เอา482 4นี่สำคัญ482 เด้อพี่น้องเด้อ482
48 482ครับ
4นี่สำคัญเดือน4 582 682 482แล้วก็782
อ๋อหลักร้อย
ชน ที่สูตร
หลักร้อย4 5 6 7ครับผมเนาะหลักร้อย4 5 6 7 ครับผม
แต่เด่นสุดๆ ก็คือตัวที่มี4
อ๋อ
อันนี้เด่นในสูตรเด่นในสูตรคือ 582เด่นรองคือ4เพราะเดือน4ส่วน9นี้เป็นตัวรองและเป็นเลขมงคล
ครับผม
เลขดี เลขประเทศไทยจะรวย <laughs> 9229 เอาเลขนายกเด้
ครับผมปูเอาคือว่ายุบสภาหรือเปล่าปูเมื่อวานเนี่ย
เลขนายกบก กะธรรมดาของเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า
<laughs>
นายกนี่เพิ่นเป็นคนที่29อะไรอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
ก็เป็นมงคลวันเกิดเพิ่นเด้มื้อนี้
ครับผม
ครบรอบวันเกิดเพิ่น
อ๋อ 29มันบอก21มันนี่ปู
21
21มีนา
เพิ่นเกิด21
อ๋อครับผม
กะเลขนายกเพิ่นกะ2992เฝ้าไปหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องแต่เลขสูตรอาจารย์มีแค่
ครับผม ครับผม
82อันนี้ก็ล่างเนาะ
ครับผมปู
ล่างเม็ดเดียวแขนๆเนี่ย
คนเฮทั้งประเทศยุบสภา
บ่แม่นดอก
<laughs> มันครบรอบละนะปูเนาะ
มันก็ตาม
ครบวาระนะปูเนาะครบวาระมันเหรอเด้
ยุค
ครบวาระเลยปู4
เลือก
ปีเลยนะปูเนาะ
จังได้ก็เลือกก็ สิว่าไปแล้วก็ท่านนายกนี่ปราบคอร์รัปชันได้ดี
แม่นปู ครับผมปูเอาอย่าบอกนายกปูเอาเรียกเข้านี่แหละปู
นี่แหละเลขมงคลอยากรวยเลือก
<laughs>
อยากรวยเอาเลยนี่2992นี่
ครับผมปู
ยังไงท่านนายกก็ต้องให้รวยเพราะมื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดท่านนายกเด้อพี่น้อง
ครับผมปู ชุดนี้สรุปบนล่างปูนี่
ล่างสรุปเลย
สรุปบนล่างติดปู
ล่าง
ครับผม
เลขล่างแขนๆที่ทุกคนรอคอยเนาะ
สรุปบนล่างครับผมเนาะเม็ดเดียวครับ
วิ่งล่าง วิ่งล่าง
วิ่งล่างครับ
เขียนไว้เนี่ยแขนรถ เม็ดเดียว
เม็ดเดียวแขนแขน
แขนรถ มัก82ก็82นะพี่น้องมัก92ก็92เพราะว่า อาจารย์ตามสูตรของอาจารย์แล้วบ่แม่นว่าเอาตัวเก่ามาลงเด้สูตรชนที่ตัวเก่า
ครับผม อ๋อครับ
สูตรชนที่ตัวเก่า อาจารย์ก็เฮ็ดตามสูตรเนาะ
ครับผม
ก็ธรรมดาล่างมี ของอาจารย์ วิ่ง5
วิ่งห้า
แล้วก็9สาธุกาแฟ
วิ่งห้ากับเก้า
วิ่ง5กับ9กาแฟมาพอดีเลยแสดงว่ามีกำลังได้วิ่งหากับเก่า
วิ่งห้ากับเก้าครับผม
วิ่ง5กับ9เขียนรวด ก็ตัวของ5กับ9เองนี่แหละเพียงแต่ว่าจะเน้นให้
โอ้ห้าเก้า 5995
95
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
โอ้อันแทบปู
นี่แหละถึงจะต้องรีบสรุปให้กับ FC ไง
ครับผม เพราะว่า 9559ครับผมเนาะอันทุกงวดครับผม5995อันทุกงวดเด้อ
ใครเจอ
รีบไปหาซื้อเด้อปูเนาะ
แมน เนี่ยเพราะว่า สายรูดสายวิ่งนี่5เม็ดเดียวไม่ควรพลาด
ครับผมปู
ใครมีเลขดีเลขเด่นจับใส่เลข5แล้วก็เม็ดเดียวนี่ไม่ต้องกลับ เนี่ย
95
95
กลับเนี้ยปู
ส่วน 59ก็บางคนทุนหน่อยเนาะ
คู่เดียวเอง ครับผม
บางคนงบน้อยก็พิจารณาเอาเพราะว่า ทุนบ่คือกัน บางคนอาจจะมีทุนสำรองอยู่ก็พิจารณาเอาแต่สายรูดสายวิ่งหรือว่า เซียนก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะเขาเพิ่นก็ต้องกลับอยู่แล้วอ่ะปู่45ให้
ครับผม
FC เด้อ อยากรวยอยากโชคดีมีชัยก็เฝ้าไปหาเลขตัวนี้แล้วพี่น้อง ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นเด่นอยู่ตลอดปี อ่ะปู่45
ครับผม
ก็ดีเต็มหน้ากระดาษสรุปก็คือบน82วิ่ง2ตัวเด่นในสูตรมี
ครับ
582แต่เด่นในเดือนคือ482หรือว่าใครชอบ92ก็492 592แบบนี้ 792 692 เด่นสุดๆคือ82แต่เลข
อืม ครับผมปู่ 82
9229เป็นเลขมงคลแล้วก็เป็นเลข
ครับ
ตัวไม่ใช่ตัวรองหรอกเป็นตัวเด่นเหมือนกันแต่เด่นน้อยกว่า82หน่อย
ครับ
82นี่จะเด่นมากเดี๋ยว FC จะบอกว่าขอแขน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 ก็คือ82ใครที่ชอบเลขตัวนี้ติดตามตัวนี้อยู่แล้ว9229ก็ไม่ควรพลาด
ครับ
ใครมีเลขดีเลขเด่นจับใส่2เม็ดเดียวบน อันนี้คือสูตรบนเนาะ
ครับ
ส่วนล่างใครมีเลขดีเลขเด่นสายรูดสายวิ่งมุ่งไปที่เลข5ส่วนเลขในสูตรของอาจารย์วันเสาร์ ไม่ว่าจะเป็นเลข ตาข่ายหรือว่าเลขประจำวันวันเสาร์ก็อยู่ที่เลข 9เม็ดเดียว9อยู่หลัก10คือ95สำหรับคนงบน้อย
ครับผม เลข9 95
สำหรับผู้ที่มีทุนอยู่แล้วก็59ไว้สักหน่อยอ่ะก็ฝาก
5995 ครับผมเอาครับผม
มาให้สำหรับผู้ที่ชอบความรวยเนาะก็ขอให้รวยๆ เนี่ยอย่างเช่นโยม
โยมสมบุญครับปู่
สมบุญแสงอยู่เนาะ
แสงอยู่ ครับผม
ก็ได้ร่วมบุญกับอาจารย์อยู่หลายครั้งแล้วก็ขอให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อและท่านที่ติดตามทางช่องพหัสหรือว่าติดตามเป็น FC อาจารย์อยู่ก็ขอให้สำเร็จสมหวังปลดหนี้เลยเด้อพี่น้องปลดหนี้หมดหนี้หมดสินแล้วก็รวยเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเนาะ
สาธุครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ
เอาเฮงๆรวยๆเด้อ
FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผม